พี่พาวคะได้ยินไหมคะ เอาเอ็กโค พี่พาวได้ยินไหมคะ เอ็กโคมันปิดยังไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
งั้นต้องรีบกลับนะ
อ้าว ทำไมรีบกลับอ่ะ
วันนี้อยู่นานไม่ได้นะคะ
ครับ ทุกคนคุยกันเองนะ
เป็นไงวันนี้ชอบไหมคะ
ชอบ
ขอบคุณทุกคนตอนแรกอะเดินออกมายังคิดอยู่ว่า ใช่แฟนคลับกู ให้มันเยอะขนาดนี้แต่ว่าลงไปด้านล่างไม่ได้ใช่ไหมนี่ได้ลงไปด้านล่างไหม
ไป
อ๋อ คือที่มันเต็มใช่ไหมแต่ได้ข่าวว่าหลายๆคนเขาก็ลงมาจับจองพื้นที่กันแต่เช้ามืดเลย เก้าโมงครึ่งไม่เป็นไรค่ะก็ฝากทุกคนนะคะช่วยเทรนด้วยแล้วกันเนาะ อะไรนะ ฮะ อ๋อมองไม่เห็นนะโอเค จะได้ไปซ้อนกันเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มานะคะอย่างที่บอกนะว่าวันนี้จะอยู่นานไม่ได้เพราะว่า เขามีเวลากำหนดให้เพราะว่าต้องขอบคุณทางพี่เฟิร์นนะคะทุกคนที่เขาขออนุญาตพื้นที่ให้เราได้นัดรวมกันตรงนี้ ขอบคุณนะคะทางอาทิปาช็อปด้วย ดีใจที่ทุกคนชอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราได้เจอกันอีกทีนึงก็คือวันไหนอ่ะ ยี่สิบเก้า
อ๋อ
ยี่สิบโอ้สิ้นเดือนเลยเหรอ
แป๊บหนึ่ง
แรงมาก ใครมาเจอกันครั้งแรกมั้งคะ
รอ ครั้งแรกตลอดไป
เสียดายลงไปไม่ทันเนาะแต่ว่าได้ดูออนไลน์อยู่ใช่ไหมคะ ดีใจที่ชอบนะจ๊ะ
เซลิเซ่
เปลี่ยนลุคจำไม่ได้ <laughs> จริงเหรอ ได้เดินเปิดด้วยคิดอยู่ว่าเดินออกไปแบบว่าเอ๊ะแฟนคลับเราจะอยู่ตรงไหนบ้างเนาะสรุปไม่มี <laughs> อยู่ข้างบนหมดเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณทุกคนที่มานะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องทำเวลานิดนึงนะคะ กลับบ้านกันดีๆรู้ไหม
คร
ดีใจที่ได้เจอัทุกคนนะคะ
บ
ขอบคุณที่มาหานะคะอันนี้รอบก่อนก็คือไม่ได้รวมพลเสียดายแต่ว่ารอบนี้ไม่เป็นไรพี่เฟิร์นจัดให้แล้วนะคะแล้วก็หวังว่าจะมีอีกหลายๆรอบเลยถ้ามีอีกจะมาอีกไหมคะ โอเคขอบคุณค่ะ ตกใจหมดเลยว่าเป็นอะไรกัน
ต้องเฮ่ไหม
วันนี้ถ้าจะให้ของให้หน่อยนะ หนูนั่งวินมาหนูเลยไม่สามารถรับของได้ วันนี้ไม่สามารถรับของได้จริงๆเพราะว่านั่งมอไซค์มานะคะขอโทษด้วยไว้รอบไว้รอบหน้านะจะได้มาเจอกันอีก เอาอะไรมาเอากลับไม่ได้จริงๆค่ะขอโทษด้วย โอนโอนมา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะต้องแยกย้ายกันกันไปแล้วกลับบ้านดีๆนะ เห็นมากันเยอะก็กลัวจะเรื่องการเดินทางนะคะค่ะ ว่าไงคะ ฮะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ อันนี้ต้องต้องไหว้ไหม ไม่ต้อง เห็นเขาเอาไปบูชากันไม่ไม่ไม่ต้องไหว้เนาะ โอเค ไปซื้อที่ไหนกันอะ ไปซื้อที่ไหนกัน อ๋อโอเคระวังหัวเพื่อนนะคะขอบคุณค่ะ โอเคมีด้านไหนจะมอบสิ่งของอันใดไหมจ๊ะ
มอบเลย
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมอบของก่อนก็ได้ค่ะมา
วิดีโอจากฉันเป็นมุมข้างเด้อ ขอโทษนะคะ
งานเขายังไม่เลิกเหรอ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
เอาให้พี่เฟิร์นก่อนปะ
พี่เฟิร์นบอกว่าไม่อยากพูดเยอะเพราะว่า <laughs> ไม่บอกดีกว่า จะบอกว่าหน้าเวทีว่าสนุกแล้วแต่ในห้องแต่งตัวคือม่วนมาก ม่วนจอยกันสุดถือเป็นการร่วมงานกันที่หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกนะคะพี่เฟิร์น ฝาก Englot ไว้ด้วยละกันอ่ะเชิญค่ะ วนเลย อ้าวอ๋อโอเค ขอบคุณค่ะ หน้าคุ้นๆนะ ขอบคุณนะคะ
อันนี้คือถ่ายรูปเหรอ
ขอขอคนช่วยรับของหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ เชิญเลยครับ ยินดีค่ะยินดีค่ะ ก้มเป็นพระก็ได้ มีเขาน่าจะมี ขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอแอบถามหน่อยว่าชุดอธิพาสวยไหมคะ โอเค น่ารักมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากด้วยนะคะ พี่อุ้มไลฟ์ หกจุดหก ตอนเที่ยงนะคะ ฝากเข้าไปกดเอ่อกดตะกร้ากันด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อยืดที่ขาดตลาดรอบที่แล้วด้วยนะคะทุกคน
มีอีกไหมจ๊ะ มา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณช่อดอกไม้นะคะ จากของของฉันค่ะ อะไร ขอบคุณค่ะ โอ้ ดูข่าวเมื่อเช้า เครียดเลย เกี่ยวกับหมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่ฟ้าวิ่งดุกดิก
ไม่ต้องไหว ขอบคุณนะคะ เจนนี่ห้อย โอเค เราจะขึ้นราคาไหม ขอบคุณนะคะ เอาไม่เห็นนะใส่แว่นเดี๋ยวถอดแว่นแป๊บนึง ใส่แว่นแล้วโลกมืดมาก โอเคพี่เฟิร์นมีอะไรอยากจะพูดสักนิดหนึ่งไหมคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ support แล้วก็สัญญาว่าจะเก็บตังค์หาเงินมาเอ่อจ้างน้องชาลอตและน้องฟ้าตลอดไปค่ะ ขอหาเงินก่อนนะ
ขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยนะคะเห็นพี่เฟิร์นบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อย เดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันก่อนแล้วกันเนาะ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
แป๊บนึงนะทุกคน หนูฝากโทรศัพท์ไว้ก่อนนะคะ
ถ่ายถ่ายถ่าย
วิดีโอไม่หงไม่เฮ่เลยเหรอ
วิดีโอไหนไหม หนึ่งสองสาม
เฮ้ วิดีโอไม่หงไม่เฮ่เลยแต่อย่างใด
โอเค ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนี้ก็เดี๋ยวฝากซีรีส์นะคะ
ขอบคุณค่ะ
Club Friday ไว้ด้วยละกันสำหรับ Love Willy นะคะ ที่ทุกคนจะได้ดูกันในวันที่ เจ็ด นี้นะคะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลา สามทุ่มครึ่งนะคะ ทุกวันศุกร์นั่นเองนะฝากไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมีไลฟ์นะคะ
สามทุ่มสิบห้า
ในวันที่ เจ็ด นะคะ ของวิงไว้ก็ฝากด้วยละกันเนาะทุกคน
ถ่ายรูปคู่
ฝากซีรีส์แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเริ่มถ่ายเดี๋ยวฝนแล้วนะคะ เดี๋ยวตารางน่าจะออกแต่ว่าถ่ายยาวๆทุกอาทิตย์เลยประมาณสาม สามสี่เดือนก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานแล้วก็นักแสดงเอ่อท่านอื่นๆอีกด้วยเดี๋ยวรอเฉลยพร้อมกันว่ามีใครบ้างเพราะตัวเองก็ยังไม่ ไม่รู้เลยนะคะมีเวิร์กช็อปเร็วๆนี้ เดี๋ยวมาดูว่า ลุคของแต่ละคนจะเป็นยังไง เพราะว่าได้มีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอกันนะจ๊ะ
โอเคขอบคุณทุกคนนะคะเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพรักทุกคนมากๆนะคะ
ขอบคุณครั บ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไว้เจอกันค่ะ เจอกันงานหน้า เจอกันงานหน้า ขอบคุณค่ะ นะคะบ๊ายบาย ไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะ
พี่ฟ้า bye bye
ไปดูคอนเสิร์ตกันด้วย
bye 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 วู้วู้ทุกคน ทุกคนอย่าเดินตาม อย่าเดินตาม มันเดินตามได้เหรอ เดินตามได้เหรอ อย่าเลย ก็ถึงได้บอก ทุกคนอย่าเดินตามนะคะ ไม่เดินตามนะ ไม่เดินตามครับ
รบกวนอย่าเดินตามนะคะ
บ๊ายบาย
แฟนคลับรบกวนขออนุญาตไม่ไปเดินตามนะคะ ขอบคุณที่มาเจอกันวันนี้ค่ะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยค่ะ
ไม่เดินตามเท่ากับ ไม่เดินตามเท่ากับ เดินตามอยู่ดี เย้ เสร็จแล้ว อ้าว
พี่พี่ต้องกุหลาบปั้นแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ทิ้ง มันอยู่กับเรานี่ไง อยู่กับเรา พี่พวกพี่แอมไปไหนอะ
ไปข้างล่าง
ไปส่งเหรอ
ให้น้องอยู่ ไปปั่นแข่ง
แป๊บแป๊บพี่มินพี่มิน พี่มินนะหนูฝากถือไลน์แป๊บนึง
โอเค แล้วยังไงอ่ะปิดเลยเหรอ เอายังไงวะเนี่ย น้องโมยังไงอะ น้องโมยังไงอะปิดเลยเหรอ
ไปเลยไปเลยไป
ไปแล้วนะคะ